สวัสดีครับต่อ
สวัสดีครับ
ขอถาม20คำถามเลยนะครับ
อ่าฮะ ว่า
ถ้าเปรียบตัวเองเป็นต้นไม้ต่อจะเป็นต้นอะไรครับผม
เป็นไม้สักฮะ
ถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงจะเป็นอะไรครับ
ยากจังไม่รู้เลยฮะ
ผู้กำกับที่คุณคุยบ่อยที่สุดครับ
น่าจะเป็นคุณยงทรงยศสุขมากอนันต์ครับ
ตัวละครที่เล่นมาที่ใกล้เคียงตัวต่อที่สุดครับ
น่าจะเป็นตอนฮอร์โมนครับเขียนจากชีวิตวัยเด็กครับ
ผลงานที่ต่อภูมิใจที่สุดครับ
จริงๆไม่ได้โชว์แต่ว่าผมภูมิใจทุกครั้งที่ผมมีโปรเจกต์เลยฮะ
ไผ่ฮอร์โมนหรือว่าซีดาหัวใจซีดาครับ
อะไรอะฮะ
ตัวละครครับที่เคยเล่น
ก็ ทั้งคู่นะครับ
คนที่รู้ความลับต่อมากที่สุดครับผม
แม่ครับ
ปกติต่อเรียกแฟนว่าอะไรครับ
บีครับ
แล้วแฟนเรียกคุณว่าอะไรครับ
บีครับ
อ้อนแฟนให้เราดูหน่อยครับ ลาเต้หรืออเมริกาโน่ครับ
อเมริกาโน่ครับ
ถ้าต้องเลือกอาหารหนึ่งอย่างที่ต่อจะกินไปตลอดชีวิตครับ
ข้าวกะเพราแล้วกันฮะ
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วต่อพบว่าตัวเองเป็นผู้หญิงต่อจะทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
หลายอย่างเลยฮะ
ถ้าต่อโดนตัวต่อต่อยแล้วต่อจะทำอะไรต่อครับ
ต่อยคืนนี่ครับ
ถ้าคนที่คุณคุยด้วยมีพริกติดฟันต่อจะบอกเขาไหมครับ
แล้วแต่คนครับ
แบทแมนหรือไอรอนแมนครับ
ไอรอนแมนฮะ
หลังโควิด-19 ต่อจะไปเที่ยวประเทศไหนเป็นที่แรกครับ
ไม่บอกดีกว่าฮะ
ชอบนอนหงายหรือชอบนอนตะแคงครับ
ชอบนอนหงายครับ
ไอเทมที่มีมากสุดในตู้เสื้อผ้าครับ
กางเกงยีนฮะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆ GQ หน่อยครับ
ฝากติดตามผมใน GQ ฉบับสิงหาคมนี้ด้วยนะครับแล้วก็ผลงานการแสดงหลังจากนี้ก็ฝากติดตามทุกๆงานเลยนะครับแล้วเจอกันใน GQ ฮะ